คุณคะถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะเราจะซื้อเสื้อลูกไม้แบบไหนหรือว่ากำลังคิดหนักอยู่ว่าจะเลือกซื้อเสื้อแบบไหนนะคะวันนี้แม่ค้ามีเสื้อลูกไม้แบบ ฉีกกฎของเสื้อลูกไม้ในหลายๆรุ่นที่เราเอามานำเสนอนะคะมาแนะนำให้กับคุณคุณค่ะเผื่อเป็นไอเดียในการตัดสินใจหรือรุ่นนี้ก็สวยนะเพราะว่าแม่ค้าจากจะบอกว่ามันสวยจริงๆรุ่นนี้น่ารักมากมาดูกันเลยค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อของยี่ห้ออินกะออยค่ะคุณชุดที่เท่าไหร่ดูดูตรงนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะคือสวยน่ารักมากแล้วมันก็ฉีกทุก แบบที่เคยเอามานำเสนอนะคะคือลักษณะของเขาคือเป็นคอปาดแบบนี้เลยค่ะคุณคอปาดสวยๆแล้วก็มีดอกไม้แต่งไว้แบบนี้เล็กๆน่ารักรอบคอโอ๊ยน่ารักมากตรงนี้คอนี่ชอบเลยนะคะแล้วเสื้อทรงเขาเป็นทรงเข้ารูปก็จริงนะคะแต่ว่า มันเหมือนว่าใส่เสื้อซ้อนกันสองตัวค่ะมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเสื้อคลุมอะค่ะเขาจะเอาลูกไม้มาแต่งด้านหน้าแบบนี้ด้านในเขาก็เย็บติดแบบนี้นะคะด้านในเป็นผ้าลินินแบบนี้แล้วก็เอาลูกไม้มาแต่งแบบนี้คล้ายๆคุณใส่เสื้อคลุมแต่มันเป็นเสื้อคลุมที่ดูไม่อึดอัดสวยมาก แขนก็จะเป็นแขนตรงสามส่วนสวยแบบนี้คุณดูลายลูกไม้ก่อนสวยมากนี่ลายเล็กๆน่ารักแล้วก็มีลาย แบบรีรีเรียวๆแบบนี้นะคะด้านข้างมีซิปด้านข้างแล้วก็ผ่าด้านข้างแล้วมันสวยที่ว่าเป็นลูกไม้เต็มตัวคือนี่ด้านหลังเป็นลูกไม้แบบนี้เต็มตัวเลยเราดูด้านหน้าเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะเป็นลูกไม้ผสมลินินไหมมันเอ่อจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเสื้อลูกไม้เต็มตัวเลยนะคะเนี่ยคุณดูด้านหลังสวยงามสวยมากแล้วเวลาที่เราใส่เนี่ยนะคะ ไม่อึดอัดเลย อยากจะบอกว่ามันแอบจะบังพุงให้คุณได้ด้วยนะบางคนอ่ะสาวเจ้าเนื้อเหมือนอย่างแม่ค้าเนี่ยเรามีพุงใช่ไหมคะก็ต้องยอมรับบางทีเราใส่เสื้อที่มันแบบแบบเหมือนเสื้อปกติที่มันเป็นตัวเดียวลงมาเลยเนี่ยบางทีมันก็เห็นไหมมีความปริ้นอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือมันเหมือนมีการพรางให้เราได้ด้วยอะค่ะคุณชอบมากนะคะอ่ะถ้าคุณชอบก็ลองพิจารณาดูว่ามันมันโอเคมากเลยนะเสื้อตัวนี้แม่ค้าอยากจะบอกอย่างนั้นอ่ะสีที่เราเอามาให้กับคุณคุณนะคะโอ้ยอยากจะบอกว่าเอาเริ่มจากสีในหุ่นก่อนสีนี้เป็นสีออกชมพูแต่ว่าไม่ใช่ชมพูเข้มเกินไปนะคะแล้วก็ไม่หวานคล้ายๆสีปูนเนาะแต่เป็นชมพูแหละค่ะอันนี้เป็นสีชมพูนะคะสวยมากนะคะสีนี้หวานเหมาะมากช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยคุณเอาไปใส่ได้เลยใส่ทำบุญได้นะคะงานมงคลสีน้ำตาลค่ะเป็นสีน้ำตาลที่ดูดีดูสง่างามนะคะเวลาใส่ทำให้ดูแบบดูเป็นดูเป็นผู้ใหญ่ดูดีอะนะคะอันนี้ก็สวยใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะสีน้ำตาลสีนี้นะคะแล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีฟ้าที่แม่ค้าใส่เป็นสีฟ้าสดใส ใส่แล้วสว่างไสวสวยงามเลยนะคะอ่ะมีสามสีน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้คุณนะคะ ส่วนไซส์เราก็มี สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบ เลยค่ะ เอาใจทุกไซส์เลยนะคะ อยากจะบอกว่าใครใส่ไซส์ไหนใส่ไซส์นั้นเลยแล้วไม่อึดอัดใส่สบายมากๆ เนื้อลูกไม้ก็นิ่มจริงๆ อันนี้เชียร์จริงๆ ชุดนี้เพราะว่าแม่ค้าจะเอาไว้ใส่เองเหมือนกันแค่ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเอาสีไหนดีนะคะ ดังนั้นถ้าคุณชอบคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมานะคะอ๋อ ลืมบอกราคาค่ะ ราคาก็แบบน่ารักเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เก็บปลายทาง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีแบบด่วนด่วนหนึ่งวันสองวันถึงชอบทักมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันนะคะ ไปแล้วค่ะ